วิธีการอัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ วิธีการนี้ใช้ได้ผลแน่นอนครับผมละเอียดทุกขั้นตอนครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้เราจะมาทำการอัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ อัปเดตทุกขั้นตอนละเอียดทุกขั้นตอน ใช้ได้ผลแน่นอนครับผม ซึ่งในการอัปเดตนั้นนะครับก็ไม่ใช่ยากครับผมก็คือกดไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเข้าไปที่ Play Store นะครับผมนะครับสำหรับมือถือ Android แล้วก็ App Store สำหรับมือถือ iPhone นะครับตัวนี้นะครับไอคอนของผมเป็น Android นะครับเข้าไปเลยครับโอเค จากนั้นก็กดค้นหานะฮะ เบื้องต้นแนะนำนะครับให้เป็นตรงนี้ก่อนเนาะ ให้เปลี่ยนตัวนี้เป็นแอปก่อนนะครับด้านล่างกดแอปก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหาแอปและเกมด้านบนนี้นะครับ พิมพ์คำว่าเป๋าตังนะครับผมพิมพ์ว่าสระเอปอปาไม่ใช่ตะวาสระอานะครับต่อเต่าไม่หันอากาศงองูนะครับผมนี่นะเป๋าตังนะครับผม จากนั้นก็กดค้นหาเลยครับ โอเค หากใครนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ขึ้นแบบนี้นะครับว่าแอปเป๋าตังกรุงไทยแบงค์นะครับ อันนี้คือของกรุงไทยแบงค์นะครับ แล้วขึ้นปุ่มว่าอัปเดต แสดงว่าท่านต้องทำการอัปเดตนะครับผม แต่ถ้าหากใครขึ้นว่าเปิดนะครับ หากใครขึ้นว่าเปิด แสดงว่ามันอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็กดอัปเดตได้เลยครับ ซึ่งล่าสุดที่ผมทำคลิปนะครับ ก็ทำคลิปของเย็นนะครับ วันที่ 19 มิถุนายน 64 นะครับผม เปิดเข้าไปก่อนนะ กดอัปเดตเลยครับ แบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็รอดำเนินการนะครับผม มันก็จะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมครับ ซึ่งล่าสุดวันที่ 19 นี่ก็เป็นเวอร์ชัน 11.3.0 นะครับผม ต้องทำการอัปเดตแล้วก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งนะครับ เมนูยิ่งใช้ยิ่งได้ด้วยนะครับผม โอเค อันนี้คือแบบติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกดเปิดขึ้นมานะครับผม แต่ก่อนจะกดเปิดเรามาดูที่รายละเอียดก่อนว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเวอร์ชันแอปเป๋าตัง นี่นะฮะเวอร์ชัน 11.3.0 นะครับผม อันนี้อัปเดตแล้วนะครับ 11.3.0 นะครับเวอร์ชันล่าสุดผมทำคลิป 19 มิถุนายน 64 นะครับผม ซึ่งอาจจะมีการอัปเดตอีกท่านผู้ชมครับ ถ้าหากมี แก้ไขแอปนะครับ ก็จะมีการอัปเดตอีก ก็คือใช้วิธีนี้ได้ผลแน่นอนนะครับผม โอเคลองกดเปิดขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับผม นี่นะฮะออกไปละ 11.3.0 นะครับ กดต่อไปครับ กดใส่รหัสพินหรือว่าสแกนลายนิ้วมือนะครับผม รหัสพินก็รหัส 6 หลักเนาะโอเค ผมสแกนลายนิ้วมือนะครับ โอเค มาแล้วปุ๊บ มาถึงหน้าแรกเนาะ ตอนนี้เมนูยิ่งใช้ยิ่งได้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการใช้สิทธิ์ได้ กรณีที่เราต้องการลงทะเบียนจาก เปลี่ยนไปใช้สิทธิ์ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ ท่านก็จะได้รับ ยิ่งใช้ยิ่งได้แทนโครงการอื่นทั้งหมดนะครับผม โอเค นี่นะฮะ หน้านี้เป็นหน้าลิงก์เฉยๆนะ แต่ว่าหน้าที่ใช้งานจริงต้องเป็น G Wallet ตรงนี้นะครับ G Wallet ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยครับ นี่ท่านผู้ชมก็จะมีสิทธิ์คนละครึ่งยิ่งใช้ยิ่งได้เราชนะเรียบร้อยครับผมโอเคแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสิทธิ์กัน แล้วก็ถ้าสิทธิ์คนละครึ่งนะครับใครขึ้นแบบนี้เนาะ ถ้าใครขึ้นว่าในโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่1กรกฎาคม64แบบนี้คือท่านลงทะเบียนสำเร็จนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะครับผมยืนยันตัวตนที่ G Wallet สำเร็จแล้วก็รอใช้จ่ายต่อไปนะครับผมโดยเราต้องทำการเติมเงินเข้า e-wallet ก่อนนะครับให้เป็นยอดเงินของเราตรงนี้นะครับอันนี้ผม170 บาทคือเงินของผมนะครับคือเป็นเงินของเรานะครับ170แต่ว่าวงเงินคนละครึ่งจะอยู่ที่เมนูสีเหลืองตรงนี้นะครับโอเครายละเอียดการใช้จ่ายเติมเงินอย่างไรนะครับวิธีการเติมเงินเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับกับผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ